นี่ถ่ายรูปน้องแอนยิ้มแน่ยิ้มแน่โอ้น้องแอนนี่อยู่บ่นี่น้องแอนนี่มาเบิ่งนี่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 เพิ่นลงไปใต้ดินน้องแอน
สิ
เห็นบ่น้องแอนนี่
เอามันยังมีสั่นลุง
ฮะ
ยังมีสั่นลุง
น้องแอน
ยังมีสัตว์ลูกใส่
นี่
เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น
แม่น
อื้อหืออยู่บ้านเฮาบ่มีติมีบ่
ถ้าอยู่ในเมืองมีแถวบ้านนอกบ่มี
เอามีอยู่ติ
แม่น
อ้ายก็เพิ่งรู้เด้นี่
เอ้าฝั่งลาวก็มี
ถิ่มขยะนะเพราะว่า
ถิ้มเลยเป็นหยังข้อยก็หนักคือกัน
เอาถิ่มเพราะว่าคนไทยเพิ่นก็สิเน้นเด้เน้นเรื่องของการถิ่มขยะนะขยะเพราะว่า
เจ้าสิกินอยู่บ่ สามถือ
อย่างที่เราเห็นนี่เรื่องปลากระจกพุ่นน้องแอน
แม่นแม่น
แอนอ้ายสิพาไปเบิ่งเมืองใต้ดินเด้อพร้อมหรือยัง
ก็ตอนนี้เลยบ่
ตอนนี้เลยแล้ว เคยเห็นเมืองใต้ดินบ่
อันใดล่ะนาง
ไปไปชวนเดี๋ยวไหมไปนำไปนี่อยู่ใกล้ๆนี่เมืองใต้ดินป้าน้องแอนไปเฮามามื้อนี้ชวนน้องแอนไปเบิ่งเมืองใต้ดินป้าไอ้ต้น
ทำไม ไป
ไปไหมขออนุญาตพาน้องไปเบิ่งเมืองใต้ดินจักหน่อยเนี่ยนะเอ้ย
อยู่ไสเมืองใต้ดิน
อันนี้คือเอ้ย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 มาหา
อยู่ไสเมืองใต้ดิน
นี่เมืองใต้ดินนี่ไปไปสิพาน้องแอนไปเบิ่งเมืองใต้ดินป้าเอ้ยเอ้ยไหมจะพาเรายางไปก่อน มามามา
ข้อยก็อยากอายเพิ่นอยู่เดะ
อยู่หันมันมืด สัมผัสบ่ได้
ฟังหันมืดเนาะเอ๋ยเนาะ
เออมืดอันนี้ผมได้เห็นลงไปอยู่ลุมมันจังเย็น
โอ้อันนี้แจ้งอยู่ตรงนี้ไปฟังนี่น้องแอน
อยู่ไส
นี่ยาวทางนี่
อ๋อก็ส่ำนี้ส่ำนี้
อ่ะแล้วน้องแอนเคยขึ้นบันไดเรือนอยู่บ่
เคยอยู่ เคยอยู่
เคยตอนใด
เคย เคยตั้งแต่อยู่บ้านพู้นแหละอยู่เขมราฐ
อ๋อ
เคยมาไทยเขมราฐ เพราะว่าบ้านข้อยมันติดกับริมแม่น้ำโขงใกล้กับเขมราฐ
ก็แสดงว่ามีมีบันไดเรือนอยู่เนาะ
มีอยู่มีอยู่
อ่าน้องแอนยืนชิดขวาดิน้องแอน เออ นี่ต้องยืนชิดขวาเผื่อผู้คนจะไปก่อน ไปไหมลบคนเนี้ยชิดขวาได้เลยน้องแอนน้องแอนไปเดี๋ยวชั้นใต้ดิน
นี่แหละครั้งที่สองมื้อเช้านี่ครั้งแรกเทื่อนี้ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง เมื่อเช้านี่ได้มาแล้ว
แม่นมื้อเช้านี่มาแล้ว
เชื่อนี่ครั้งที่สองเอาแล้วเราเสืออยู่ว่าประเทศไทยมีใต้ดินที่แรกนะ
ก็ก็พอพอรู้อยู่แต่ยังบ่เคยเข้ามาแต่ก็เทื่อที่สองแล้วเข้ามา
อ๋อ อย่างที่สองเด้ออาจจะพาไปเบิ่งเด้อและไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าใต้ดินมันมีห้องน้ำเด้
บ่ได้เข้ามาจากเทื่อเดะ
ฮะ
มานี่ก็เท่าใดเทื่อบ่เคยเข้ามาจัก
บ่เคยเข้ามา เอ้าน้องแอนได้มาอยู่บ่น้องแอน
แม่นบ่บ่เคยคือกัน
บ่เคยคือกัน ฟังนี่ฟังนี่
บ่เคยเข้ามาเลาะแถวนี้จักเทื่อ
นี่นะ
มีแต่อยู่แต่สวน
แต่บ่เคยลงมาข้างล่าง
เอ้ามานี่นะ
ข้างล่างก็มีบ่อนขายเนาะ
มันเป็น 10 เทื่อแล้วบ่เขาบ่เคยเข้ามาเลาะ
คนหลายว่าน้องแอน
หลายหลายบ่คิดว่าอยู่นี่ก็สิมีร้านขายของเนาะ
ฮะ
บ่คิดว่าอยู่นี่ก็สิมีร้านขายของ
บ่คิดว่าสิมีร้านขายของ
แม่น
ร้านขายของ
บ้านนอก
น้องแอนฟังนี่น้องแอนนี่มุมนี้เขาสิว่าน้องแอนมันนอกเข้าเมืองเด้นี่
อืม แม่น ยอมรับความจริงบ่เป็นหยัง
ยอมรับความจริงว่าตัวเองเป็นคนบ้านนอก
อือ คนบ้านนอก
นี่น้องแอนอ้ายสิพามาเบิ่งนี่
หือ
สะอาดบ่
สะอาดแบบแบบนอนได้เลย
สะอาดบ่นี่นี่ขยะนี่ขยะหม้องเก็บหม้องถิ้มขยะเด้อมีบ่
อันนี้นั้นมันยังมีน้ำอยู่ เพิ่นเจ้าสิกินบ่
ยังมีน้ำอยู่บ่ถิ้มอ้ายสิพามาเบิ่งนี่มาเรียนรู้นี่หม้องที่เพิ่นถิ้มขยะนะเพราะว่า
ถิ้มเลยเป็นหยังข้อยก็หนักคือกัน
เอาถิ้มเพราะคนไทยเพิ่นก็สิเน้นเด้เน้นเรื่องของการถิ้มขยะนะขยะเพราะว่า
เจ้าสิกินอยู่บ่ สถานที่
อย่างที่เราเห็นนี่เรื่องปลากระจกพู้นน้องแอน
แม่นแม่น เพราะว่าสะอาดแรง
น้องแอนคือยิ้มงามแท้เนาะเดี๋ยวไหม
อือ
ทิมทิมใช้ก็ได้มันบ่นี่
มา
คือว่าแยกบ่
เราสิพาเพิ่นสิมีขยะแยกแยกเด้ขยะทั่วไปและขยะรีไซเคิล
ทิมลงรถบ่
นี่นี่นี่ได้นี่ นี
โอ๊ยบ่แม่นบ้านนอก
่ ไปบัดนี้เรา
ไปทางไหน
ย่างไปทางนู้นเราจะไปห้องน้ำกันเด้
ใส่แล้วบ่ต้นดีจ้ะ
บ่รู้คือกัน
พอต้นเพิ่นถามบ่แจ๊บอยู่ นี่คือสิ่งที่อยากให้น้องเรียนรู้น้องแอน
หือ
คนหลายแต่สิ่งหนึ่งที่บ่เห็นคือขยะ
แม่น
ปกติแล้วถ้าถ้ามีงานหรือว่ามีคนหลายๆเนาะสิ่งที่ตามมานี่คือขยะเนาะน้องเนาะ
แม่นแม่น
แต่ว่านี่บ่มีเลย สิ่งดีๆแบบนี้ให้น้องนำไปเรียนรู้นำไปใช้อยู่บ้านเราเด้อ
จ้า
และอาจสิพาไปเบิ่ง
จ้าจ้า
ชั้นใต้ดินมีเซเว่นพร้อมเด้
อืม
นี่มีร้านค้าพร้อมยอมรับว่าคนไทยเก่ง
แม่นแม่น ขนาดรถไฟก็ยังสามชั้นสี่ชั้น รถ รถไฟลอยฟ้า
รถไฟน้องเคยไปเบิ่งหรือยัง
และ รถไฟลอยฟ้ายังบ่เคยขึ้น
น้องแอน
ฮะ
ร้านค้าร้านค้าน้องแอน
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวอาจสิพาไปเบิ่ง
แล้วเลาคือบ่มาจักเทื่อ
ร้านตัดผม
มาไวแหน่ทอน
เดี๋ยวจะพาน้องแอนไปเบิ่งร้านตัดผมเด้น้องแอนเซเว่นพร้อมเด้
ข้อยอยากอายเดะ
น้องแอนอยากอายว่าซั่น
อือ อายกล้อง
ไป
เนาะขนาดว่าจะอยู่
ไม่มีจะมาเบิ่งลำมื้อเว้นนี่มีอุโมงค์มีอุโมงค์มีซะบ่มีแล้วอะเอ้า
อืม
เชื่อแล้วบ่ว่ามีอุโมงค์
เชื่อแล้ว
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าชั้นใต้ดินเด้
เออแต่อุโมงค์ใต้ดิน
สั่นใต้ดิน
เชื่อแล้วบ่น้องแอน
เชื่อแล้วจ้า
น้องแอนเพิ่นว่าเพิ่นเชื่อแล้ว
เชื่อแล้วข้อยเชื่อแล้ว
มีร้านค้าพร้อมเด้
มีอุโมงค์มี
พอแล้วบ่
น้องแอน
หือ
แม่นหยังน้องรู้บ่นี่
เอออยู่ไหน
ถังดับเพลิงบ่
ฮะ
ถังดับเพลิงบ่
ทางของมา
เดี๋ยวเขาเขียนบ่ถังดับเพลิง
นี่คือทางรับเพลิงเด้
แม่น
นี่คือความปลอดภัยในเวลาฉุกเฉิน และข้างหลังน้องแม่นอิหยังน้องรู้บ่
อยู่ไสเซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น
แม่น
อื้อหืออยู่บ้านเราบ่มีติมีบ่
ถ้าอยู่ในเมืองมีแถวบ้านนอกบ่มี
เอามีอยู่ติ
แม่น
อ้ายก็เพิ่งรู้เดะนี่
เอ้าฝั่งลาวก็มีถ้าในเมืองก็มีเดะเซเว่นต้องอยู่ในตัวเมืองค่ะบ้านนอกบ่มี
น้องแอนอ้ายถามแหน่ความความรู้สึกจากใจน้อง ตอนแรกที่น้องย่างลงมาชั้นใต้ดินนี่น้องสัมผัสได้ถึงอิหยัง
หรูหราแรง <laughs> หรูหราแรง
แล้วคิดแล้วคิดอยู่ว่าเพิ่นจะมีแบบนี้
ใหญ่ หือ
คิดอยู่ว่าเพิ่นจะมีชั้นใต้ดินแบบนี้
บ่ บ่คิดบ่คิดว่าสิมีแบบนี้คิดว่าสิมีแต่รถไฟอย่างเดียว แบบรถไฟแล้วขายตั๋วแล้วปี๊ดๆแบบสิบ่มีแบบนี้เลย
เอ้า แล้ว แล้วเคยไปเล่นรถไฟอยู่บ่
ฮะ
เคยไปนั่งรถไฟอยู่บ่
ครั้งเคยครั้งแรกเทื่อมื้อนี้ล่ะครั้งแรก
นี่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 มานี่มานี่
เหี่ยว
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นน้องพู้น
ปวดเหี่ยวไหม
ไปมานี่เฮาน้องแอน แบบนี้ดีอยู่บ่นี่น้องแอนนี่มาเบิ่งนี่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 เพิ่นลงไปใต้ดินน้องแอน
สิ
เห็นบ่น้องแอนนี่
เอามันจะมีสันลุม
ฮะ
มันมีสันลุม
น้องแอน
ยังมีสัตว์ลมอีกอยู่
มีอีกชั้นหนึ่งเด้
ถามว่าต้นก่อน
ชั้นชั้นนี้เนี่ยคือชั้นจำหน่ายตั๋วเด้น้องแอน
อืม
แล้วก็ยังมีอีกชั้นหนึ่งที่ลงไปเบิ่งรถไฟอีกเด้ไปนั่งรถไฟอีกเด้
อ๋อนั่นน่ะ
มื้อเช้านี้เราเราได้ลงอยู่บ่
เราบ่ได้ลงนี้เราลงพื้น
อืม
ลาดพร้าว
มาคนละทางเนาะ
คนละหม้องบ่
เดี๋ยวอาจจะพาไปเบิ่งห้องน้ำเห็นบ่ห้องน้ำน้องแอนเห็นห้องน้ำบ่
เห็นเห็นเห็น
เอ๊ะห้องน้ำฟรีพร้อมเด้มาฝั่งนี้อ้ายถ่ายรูปให้จักบาทน้องแอน ขออนุญาตถ่ายรูปน้องแอน เอ๊หนึ่งสองอ้ายเห็นทีแรกอ้ายนึกว่าคนฝรั่งเลยเนี่ย
โอ๊ยอย่าเว้าเวอร์หลาย
เอ้าผิวพรรณคือจั่งเอ้าอยู่บ้านเฮ็ดนาอีหลีบ่คือจั่งผิวพรรณดีจั่งซี้
แม่นเฮ็ดเฮ็ดนาเฮ็ดนา
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดซื่อๆบ่หรือว่าเฮ็ดช่วยเพิ่น
เฮ็ดทั้งลกทั้งดำ
เวลา นึกว่าเวลาเพิ่นดำหนีไปนอนอยู่เทิงเถียงจั่งซี้
ทั้งเกี่ยว บ่ ลกกา ดำนา เกี่ยวข้าว เฮ็ดเป็นเบิด
เอาเด้อเด้อหนุ่มไทยนะถ้าอยากได้สาวลาวที่ขยันนะดกกะดำนาเกี่ยวข้าวนึ่งข้าวเป็นบ่
แม่น เป็น เฮ็ดกับข้าวก็แซ่บ
เฮ็ดหยังแหน่เอาเอาเมนูหลักๆเลย
แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งคือเมนูหลักนะฮะ
แม่น แม่น เมนูหลักแล้วก็มักแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง
โอ้อันนี้คือน้องแอนเด้ก็ถือว่าบ่าวโบก็รู้จักกับน้องเพิ่นเป็นเทื่อแรกแล้วก็พาน้องเพิ่นมาเบิ่งชั้นใต้ดินนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่สวนจตุจักรเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าผู้เช้านี้ได้นั่งรถไฟแล้วบ่
นั่งแล้วมื้อเช้า
ผู้ใดพาไป
น้าไหมพานางมา
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดนั่งรถไฟครั้งแรกเป็นจั่งใด
เย็นแรง แอร์เย็นแรง หนาว
หนาว
แม่น
รถไฟแล่นไวบ่
ไว ไวไวไว
เหาะไปเลยบ่
แบบถ้าเราอยู่นอกนี่เราสิรู้สึกว่าแล่นไว แต่เราไปอยู่ข้างในเราบ่รู้สึกว่ามันไว
อ๋อ
แต่ว่ามันก็เย็น
แล้วซื้อตั๋วเป็นขึ้นรถไฟเป็นแล้วบ่
น้าไหมซื้อให้
อ๋อ
เป็นผู้ซื้อให้
แล้วรถไฟฟ้าใต้ดินล่ะ เคยไปหรือยัง
อ๋อ หมายถึงใต้ดินแม่นบ่
แม่นเคยไปนั่งหรือยัง
นั่งมื้อเช้านี้
นั่งมื้อเช้านี้ใต้ดินกับบนดินต่างกันจั่งใด
มันก็ มันบ่รู้สึกบ่ได้เลย
รู้สึกบ่ได้เพราะว่าอยู่ข้างในรถ
แม่นแม่น
เราแล้วงึดแล้วแล้วบ่ย้านบ่ไปนั่งรถใต้ดินบ่ย้านดินถล่มดินอิหยังบ่
บ่ บ่คิด เพราะว่ามันมีแต่เรามันหลายคนอยู่
เอ้าหลายคนก็เป็นหมู่กันว่าซั้นน่ะเนาะโอ้นี่แหละคือสิ่งดีๆที่ได้เรียนรู้เด้อน้องน้องแอนเด้อสิ่งดีๆที่ได้เรียนรู้นะก็ฝากไปถ่ายทอดให้คนทางบ้านเราได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่คือชั้นใต้ดินนะน้องแอนได้เห็นแล้ว ที่แรกอ้ายชวนมาว่าสิไปชั้นใต้ดินน้องน้องคิดจั่งใด
ก็อยากมาเบิ่งอยู่ เพราะว่าบ่เคยมาบ่เคยเห็นนะ
บ่เคยเห็นบ่เคยมา
แม่น
แล้ววันนี้วินาทีแรกที่ได้ย่างลงมา เป็นจั่งใด
ก็ ก็งาม
งาม
แม่นงาม แล้วก็กว้าง
งาม
ของขายก็หลาย
โอ้ ของขายก็หลาย มักแรงคือของหลาย
มีมี
ของขาย
มีมีครบเบิด เซเว่น Watsons แล้วก็ขายนั่นขายนี่เสื้อผ้า ของใช้ของสอยหลาย มีครบเบิด ร้านขายยาก็มี
ขอบใจน้องเด้อ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวเอาไหมขอถ่ายรูปไหมเนี่ยตรงนี้น้อง
โดย
นี่ถ่ายรูปน้องแอนยิ้มนะยิ้มแน่โอ้น้องแอน
อันนี้ส่งเลยบ่
ไปน้องขอบคุณหลายๆเด้อวันนี้ขอบใจน้องหลายๆเด้อที่มาเป็นแนวทางในการนำเสนอมายืนยันท่านใดที่มักแล้วก็ติดตามน้องแอนก็เอ้าน้องแอนเฮ็ด YouTube อยู่บ่
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดเอ้าบ่ที่ติดตามน้องแอนติดตามได้แนวใด
Facebook ก็ได้
Facebook อิหยังล่ะ
A O Y
A O Y
O L A I ออยโอไล
O L A I อ๋อไปน้องสบายดี
สบายดี.